วะมันหรือพี่ที่แปลก
มันน่ะแปลกไอ้เหี้ย
มันเป็นอะไรอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดู อีโมอะ โคตรเหี้ยคือปั๊มยาหลบแทบไม่ได้อะไอ้เหี้ย ดูดิมันแทงยังไงก็โดนเว้ยไม่ใช่หรอก คือมุมไหนก็โดนอ่ะ ไม่ขวยเหี้ยแทง จริง เหี้ยโดนด้วยเหี้ยโดนอีกขวย มีดยาวจัดไอ้สัส
โอ้โดนได้ไงวะ
เหี้ยมีดโคตรยาวอ่ะ มึงดูดิเหี้ย กูว่ากูตาย
มันมันไม่ได้เป็นแค่แทงสั้นอะแทงยาวแม่งก็เป็นไอ้เหี้ย
ใช่มันเป็นหมดเพราะมีดมันใหญ่ไง
เนี่ยดูดิ
ดูดิ อันนี้เซ็งอะ เฮ้ยกูติดลำอีกแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เหี้ยแทงโคตรไกลอ่ะไอ้สัตว์
ไม่ได้เลยเนี่ย
ห่วยเหี้ย ไปเองเดี๋ยวตียัดเลย ติ๊กเลี้ยงหลังนะ ไปเอง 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 เออ